ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องสนมรักในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่ 956 ข้ากำลังคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งณริมชายฝั่ง การก่อสร้างเรือขนาดยักษ์ย้ายได้เข้าสู่ตอนท้ายแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นที่เย่จิงหลานได้แสดงอาณาจักรศักดิ์ทุกคนก็เลื่อมใสศรัทธาเขามากขึ้น ไม่แปลกใจที่หอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์รับเขาเป็นศิษย์และยังส่งฮวาเชียนมาเป็นผู้ช่วย อีกทั้งหนังสือล้ำค่ามากมายที่ได้เห็นในมิติวันนั้นทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่าตัวตนของคุณชายน้อยเย่ผู้นี้ไม่ธรรมดาสามัญ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่มีในทุกวันนี้ล้วนเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน อีกทั้งเย่จิงหลานยังรักษาอาการป่วยได้ประชาชนจำนวนมากที่กลับมาเป่ยไห่ก็ได้รับการรักษาจากเขาชาวบ้านที่ได้รับความเมตตาจากเขาก็มาช่วยเหลือด้วยตัวเองเช่นกัน เมื่อเห็นว่ากองกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเย่จิงหลานก็พึงพอใจอย่างมาก ความจริงแล้วความตั้งใจเดิมของเขาไม่ได้สูงส่งขนาดนั้นเขารักษาโรคให้ประชาชนก็เพียงเพื่อให้ได้คะแนนมากขึ้นและให้หลักประกันที่มากขึ้นกับตัวเอง แต่เมื่อเขาเห็นชาวบ้านธรรมดาเหล่านี้ช่วยสร้างเรือตลอดวันและคืนในใจของเขาก็รู้สึกซาบซึ้งมากขึ้น บางทีอินชิงเสวียนอาจพูดถูกเพราะเขาใช้ชีวิตของตัวเองแบ่งแยกมากเกินไปขอเพียงยินดีที่จะให้จะต้องได้รับผลตอบแทนแน่นอน เพราะอย่างไรก็กลับไปไม่ได้แล้วเหตุใดต้องสนใจว่าตัวเป็นคนยุคสมัยนี้หรือไม่ เพียงแต่บางครั้งยังคงคิดถึงผู้หญิงหน้าตาสวยงามคนนั้นยังเอามือเท้าเอวและดึงหูของเขาจึงยังรู้สึกเศร้าโศกเล็กน้อยอยู่ในใจ พวกเขาคงจะกลับไปถึงเมืองหลวงแล้วสินะไม่รู้ว่าการจากลาครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการพบกันใหม่ครั้งหน้าหรือเป็นการจากลาชั่วนิรันดร์ นี่ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ เกิงหยวนวิ่งกระโดดโลดเต้นเข้ามาและตบที่ไหล่ของเย่จิงหลานหนึ่งที หลายวันนี้ทุกคนอยู่ด้วยกันจนสนิทสนมแล้วเวลาที่เกิงหวนไม่มีอะไรทำมักชอบมาหยอกล้อกับผู้ใหญ่ตัวน้อยคนนี้ เย่จิงหลานนั่งหันหน้าไปทางทะเลกว้างบนใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์และหล่อเหลาของเขามีร่องรอยของความรู้สึกลึกซึ้งที่ไม่เหมาะกับอายุของเขา เขากลอกตามองบนให้เกิงหวนและพูดเสียงเรียบว่าข้ากำลังคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เกิงหวนหัวเราะคิกคักแล้วพูดว่าท่านเพิ่งอายุเท่าไรกันเชียวคิดอยากมีความรักแล้วงั้นหรือ เย่จิงหลานขี้เกียจสนใจนางในสายตาของเขานั้นเกิงหวนเป็นเพียงแค่เด็กน้อยจอมซนในโรงเรียนอนุบาลเท่านั้น เกิงหยวนนั่งลงและทำหน้าตาซุบซิบนินทาเอียงศีรษะและถามว่านี่ท่านคิดถึงใครกันบอกข้าได้หรือไม่ข้าจะได้ช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ ไม่จำเป็น เย่จิงหลานพูดอย่างแผ่วเบาว่านางคือร่างแปลงกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกใบนี้ เกิงหวนพูดด้วยสีหน้าไม่มั่นใจว่าชีท่านชอบเทพธิดาหรืออย่างไรกันนะและยังเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดอีกไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบรีบบอกข้ามาเถิดท่านชอบใครเมื่อพวกเรากำจัดตงหลิวได้แล้วข้าจะช่วยสู่ขอให้ท่านเอง เย่จิงหลานกำลังจะพูดใส่อารมณ์กับนางจู่ๆก็มีคนพูดขึ้นด้านหลังว่าคุณชายน้อยเย่สบายดีหรือไม่ เย่จิงหลานหันกลับไปมองทันใดนั้นเขาก็เห็นฮั่วเทียนเฉิงยืนห่างออกไป5 ก้าว เขาสวมเสื้อคลุมสีเทาลายเรียบๆพร้อมรอยยิ้มบนริมฝีปากและแววตาที่ดูเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ข้างหลังมีชายวัย20 ปี2 คนรูปร่างหน้าตาของพวกเขาไม่หล่อเหลามากนักแต่พวกเขาเรียบร้อยและดูมารยาทดีมาก ฮั่วเทียนเฉิงพูดแนะนำในทันทีสองท่านนี้คือสหายของข้าโจหนิงและต้วนจือชูวันนั้นที่บ้านของข้าเกิดเรื่องขึ้นข้าจึงจำเป็นต้องรีบกลับไปไม่คิดว่าจะพลาดสงครามเป่ยไห่เสียได้ข้ารู้สึกผิดในใจอย่างมากเมื่อครู่ข้าเดินผ่านสำนักใหญ่ๆแต่ละสำนักเห็นว่าไม่มีผู้ใดอยู่แล้วคาดว่าสงครามครั้งนี้ต้องได้รับชัยชนะเป็นแน่ เย่จิงหลานรีตาลงเล็กน้อย คนผู้นี้เคยช่วยอินชิงเสวียนและเย่จิงอวีได้รับความเลื่อมใสจากเจ้าสำนักเซี่ยวอย่างมากขมับของชายสองคนที่อยู่ด้านหลังเขาโป่งพองเล็กน้อยคงต้องเป็นผู้ฝึกการต่อสู้มาก่อนแน่หากสามารถออกทะเลไปกับพวกเขาได้จะต้องมีหลักประกันมากขึ้นแน่นอน เมื่อคิดได้เช่นนี้เขาจึงลุกขึ้นยิ้มแล้วพูดว่าท่านฮั่วไม่ต้องรู้สึกผิดสงครามยังไม่สิ้นสุดท่านมาได้ทันเวลาพอดีสามารถช่วยทุ่มเทแรงใจให้แก่ประชาชนต้าโจวได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่ 957 อินชิงเสวียนและเย่จิงอวีตายแล้ว หา ฮั่วเทียนเฉิงแปลกใจเล็กน้อย สิ่งที่ได้เห็นตามทางสำนักต่างๆถอยออกไปหมดประชาชนก็กลับมายังตงไห่แล้วเหตุใดจึงยังไม่จบลงอีก เย่จิงหลานลุกขึ้นยืนและถอนหายใจพูดว่าสงครามครั้งนี้ข้าผีคระตงหลิวตายไปจำนวนไม่น้อยแต่ก็มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่ข้ามทะเลหนีกลับไปได้ เขามองไปยังด้านหน้าแสดงสีหน้ารำพึงฟ้าเวทนาคนออกมา เคยได้ยินหรือไม่ว่าไฟป่าเผาผลาญแต่ไม่สูญสิ้นละโมสันจะพัดบกปลุกชีวิตฟื้นเกรงว่าไม่ถึง20 ปีก็จะมีชาวตงหลิวอีกกลุ่มที่ขึ้นบกมาล้างแค้นพวกข้าอยู่ที่เป่ยไห่ก็เพื่อทำลายล้างตงหลิวให้สิ้นซากและกำจัดหายนะที่จะเกิดขึ้นในภายหลังกับประชาชนเป่ยไห่ ฮั่วเทียนเฉิงพยักหน้า เช่นนี้นี่เอง เขาเหลือบมองลูกศิษย์แต่ละสำนักที่กำลังยุ่งวุ่นวายอยู่ที่ริมชายฝั่งเขาเข้าใจแล้วว่าคนเหล่านี้อาจถูกเลือกจากสำนักต่างๆเพื่อตามเก็บงานในภายหลังหากไม่ใช่เพราะเขามีธุระติดตัวคงยินดีที่จะร่วมออกทะเลไปกับเย่จิงหลานและทำสิ่งดีๆให้แก่ชาวบ้านธรรมดาเหล่านี้ น่าเสียดายที่ตำหนักเทพหอทองคำและเพียวเหมี่ยวอินเฉิงจะประลองยุทธกันในไม่ช้าฮั่วเทียนเฉิงจึงไม่มีเวลาว่างมาเล่นสนุก นับตั้งแต่เข้าตำหนักเทพในวันนั้นการเข้าสู่วิถีแห่งสวรรค์ก็เป็นเป้าหมายของลูกศิษย์ทุกคนส่วนด้านในมีอะไรอยู่กันแน่แม้แต่ผู้อาวุโสหันก็ไม่อาจล่วงรู้ได้แต่ฟังจากชื่อแล้วประตูสองบานนั้นจะต้องมีวาสนามหาศาลซ่อนไว้อยู่แน่นอน แม้ฮั่วเทียนเฉิงไม่ได้มีความสนใจต่อสิ่งเหล่านี้มากนักแต่กลับยินยอมที่จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุความฝันของเจ้าตำหนัก หากไม่ใช่เพราะการช่วยเหลือของเจ้าตำหนักเขาคงแข็งตายท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บไปนานแล้ว เมื่อนึกถึงอดีตที่ผ่านมาฮั่วเทียนเฉิงก็ถอนหายใจออกมาเบาๆเกรงว่าครั้งนี้คงไม่ได้คุณชายน้อยเย่พวกข้าอยากเชิญท่านไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เย่จิงหลานตกใจเล็กน้อย สถานที่ใดงั้นหรือ ฮั่วเทียนเฉิงหัวเราะเห่อๆแล้วพูดว่าที่นั่นคือสถานที่ที่ผู้คนในยุทธภพทุกคนต่างเฝ้าฝันถึงด้วยความฉลาดปราดเปรื่องของคุณชายน้อยเย่จะต้องลงไม้ลงมือสร้างความสำเร็จได้อย่างแน่นอน สายตาของเย่จิงหลานมีความระแวดระวังมากขึ้น ท่านไม่ใช่ผู้ตรวจตราดูแลธรรมดาจริงด้วย ฮั่วเทียนเฉิงประสานมือคำนับแล้วพูดว่าการปกปิดตัวตนของข้าก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คุณชายน้อยเย่โปรดอภัยให้ด้วยไม่ทราบว่าตอนนี้แม่นางอินและคุณชายเย่อยู่ที่ใด ท่านถามถึงพวกเขาทำไมกัน สายตาของเย่จิงหลานจ้องมองฮั่วเทียนเฉิงอยู่ตลอดเวลากำลังพยายามอ่านใจของเขา แม้ว่าภายนอกของเขาดูกล้าหาญแต่เวลาที่รู้จักกันนั้นสั้นเกินไปและยังไม่มีใครรู้จักนิสัยของเขาดีพอ ข้ายังมีเรื่องบางอย่างที่อยากถามต่อหน้าแม่นางอินหากว่าคุณชายน้อยเย่สะดวกช่วยแจ้งให้ข้าทราบด้วย ฮั่วเทียนเฉิงน้ำเสียงใจดีเหตุผลที่เขายังไม่รีบลงมือเป็นเพราะว่าเขาแทบไม่เห็นเด็กน้อยอายุ 8-9 ขวบอย่างเย่จิงหลานอยู่ในสายตาเลย แม้ว่าที่นี่มีลูกศิษย์เหลืออยู่ไม่น้อยการที่เขาต้องการพาตัวเย่จิงหลานกลับตำหนักเทพยังคงเป็นเรื่องที่ทำได้ในทันทีทันควัน น้ำเสียงของเย่จิงหลานสงบลงทันที ไม่ต้องตามหาหรอกสงครามครั้งนี้นางและเย่จิงอวีตายด้วยน้ำมือของชาวตงหลิวแล้ว อะไรนะ ฮั่วเทียนเฉิงตกใจ แม่นางอินตายแล้วงั้นหรือ ถูกต้องชาวตงหลิวมีผู้เชี่ยวชาญการใช้ค่ายกลนางและเย่จิงอวีตายในค่ายกลแปดทิศ เกิงหยวนประหลาดใจมาก นางขมวดคิ้วงามเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไร การรู้จักกันมานานเกิงหวนพบว่าเย่จิงหลานแตกต่างจากเด็กทั่วไปเขาฉลาดและมีไหวพริบดีมากเหตุผลที่พูดเช่นนี้เขาจะต้องมีเหตุผลอยู่แน่นอน เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ได้ผู้อาวุโสและเจ้าสำนักมากมายต่างก็อยู่ด้วย นางจะตายได้อย่างไร ฮั่วเทียนเฉิงถามด้วยความไม่อยากเชื่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่ 958 แสดงเก่ง ท่ามกลางสำนักทั้งหลายมีเพียงเจ้าศักดิ์นักเฮ่ออวินทงแห่งสำนักกระบี่สังหารที่เชี่ยวชาญค่ายกลแต่ก็รู้เพียงค่ายกลที่ง่ายดายเล่ากันว่าค่ายกลแปดทิศสร้างตามตำหนักทั้ง9ด้านในมียังมีการยับยั้งและการสร้างในความสัมพันธ์ของปัญจธาตุการฝังตัวของแผนภูมิสวรรค์การเปลี่ยนแปลงของกลุ่มดาวและอื่นๆหากไม่ใช่ยอดฝีมือก็ทำลายได้ยากแม้เป่ยไห่จะชนะสงครามครั้งนี้แต่ก็บาดเจ็บล้มตายสาหัสสาเหตุที่แต่ละสำนักรีบเดินทางไปก็เพราะบาดเจ็บสาหัสค่อนข้างมาก จึงรีบกลับสำนักไปรักษาตัว เหตุผลที่ข้าอยากไปตงหลิวก็เพื่อแก้แค้นไห ห่อพี่ใหญ่และพี่สะใภ้ เมื่อพูดถึงประโยคสุดท้ายเสียงของเย่จิงหลานก็สั่นเทารอบดวงตาแดงกับน้ำตาที่พร่างพราวไหลออกมาจากดวงตาของเขาดูเหมือนว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อระงับความเศร้าเอาไว้ ฮั่วเทียนเฉิงได้ยินก็ต้องสับสนมึนงงเพื่อเปิดประตูแห่งวิถีแห่งสวรรค์เขาก็เคยศึกษาค่ายกลมาบ้างกลับไม่เคยได้ยินค่ายกลที่ซับซ้อนเช่นนี้มาก่อนไม่แปลกที่จะมีคนตายมากมายเช่นนี้ เพียงแต่หากอินชิงเสวียนตายแล้วจริงๆเขาจะไปหาพลังวิญญาณได้จากที่ใดอีก ระหว่างที่ครุ่นคิดจู่ๆก็ได้กลิ่นหอมของอาหารต่งจืออวีถือช้อนและพูดตะโกนว่ากินข้าวกินข้าวได้แล้ว ฮั่วเทียนเฉิงได้กลิ่นของน้ำผู้วิญญาณอีกครั้งจึงรีบใช้กำลังภายในมาที่ด้านหน้าหม้อและเตาในทันที น้ำนี่ เย่จิงหลานก็รีบตามเขาไป คิดในใจว่าหรือว่าเจ้าฮั่วรู้จักน้ำผู้วิญญาณด้วย เขามาหาอินชิงเสวียนเพื่อสิ่งนี้งั้นหรือ เมื่อคิดได้เช่นนี้เขาก็พูดอย่างเศร้าเสียใจว่าน้ำเหล่านี้คือสิ่งที่พี่สะใภ้ทิ้งเอาไว้ให้ก่อนตายข้าได้ยินพี่ใหญ่บอกว่าพี่สะใภ้เคยได้รับวาสนาตอนอายุไม่กี่ขวบมีผู้ทรงเวทท่านหนึ่งมอบกำไลให้นางด้านในมีน้ำผู้วิญญาณเหล่านี้อยู่นางได้ทุบกำไลให้แต่ก่อนที่นางจะตายเพื่อเอาน้ำทั้งหมดให้แก่พวกเราเฮ้อน่าเสียดายจริงๆนางทิ้งไว้เพียงแค่10 กว่าองค์ตอนนี้ก็เหลือเพียงเท่านี้แล้วท่านฮั่วลองชิมดูเถอะพี่สะใภ้บอกว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อผู้ฝึกวรยุทธ์เสียดายที่น้ำนี่ไม่สามารถช่วยชีวิตนางได้ เย่จิงหลานพูดจบน้ำตาก็ไหลออกมา เกิงหวนก็สวมบทการแสดงทันทีนางยืนสูดจมูกอยู่ด้านหลังเขาและพูดปลอบด้วยเสียงสะอื้นว่าคุณชายน้อยเย่ท่านอย่างร้องให้เลยนะพี่สะใภ้และพี่ใหญ่ของท่านคงไม่ต้องการเห็นท่านทุกข์ใจเช่นนี้แน่วิญญาณของพวกเขาที่อยู่บนสวรรค์จะต้องอวยพรให้ท่านทำลายตงหลิวได้เพื่อสร้างความสุขให้ประชาชนต้าโจว ตงจืออวีนิสัยซื่อตรงเขาไม่ได้มีนิสัยอ้อมค้อมเหมือนพวกเขาเหล่านี้จึงเกาศีรษะอย่างอดไม่ได้และมองไปที่เย่จิงหลานด้วยความไม่เข้าใจ สองคนนี้คิดจะทำอะไรกันนะพี่สะใภ้พี่ใหญ่อะไรกันเนี่ย เช่นนั้นไม่ใช่แม่นางอินและคุณชายเย่หรอกหรือพวกเขากลับไปที่เมืองหลวงนานแล้วไม่ใช่หรือ เก๋อหงเยาวนะรู้ว่าตงจืออวีเป็นจอมยุทธซื่อบื้อจึงหยิกแขนของเขาในทันที พวกเรากินข้าวกันเถอะอย่ารบกวนคุณชายน้อยเย่เลย คือว่า ตงจืออวีอ้าปากและชี้ไปที่ปูตัวใหญ่ในข้าวต้มนั่นคือสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้ตัวเองกินแต่ยังไม่ได้ตักออกมาก็เท่านั้น เกิงหยวนอุดปากของเขาเอาไว้ คือว่าอะไรหุบปาก ด้านข้างหม้อหัวเทียนเฉิงยังคงมองที่ข้าวต้มในสมองกลับว่างเปล่า ช้าไปสุดท้ายก็มาช้าไปหนึ่งก้าว หากวันนั้นไม่ถูกเฟิงอวิลลี่วางยาจนสลบก็คงไม่เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นเรื่องนี้จะรายงานต่อผู้อาวุโสหันอย่างไรดี น้ำผู้วิญญาณมีพลังวิญญาณที่มหาศาลอย่างแท้จริงหากสามารถให้ลูกศิษย์ของตำหนักเทพได้กินดื่มจะต้องเกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแน่นอน ต้องโทษตัวเองที่ไม่มีความสงสัยต่อเฟิงอวิลลี่เลยแม้แต่น้อยไม่เคยคาดคิดว่ามันจะจบลงแบบนี้ ฮั่วเทียนเฉิงอยากจะตายด้วยความหงุดหงิดโมโหเขาหยิบชามเปล่าที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาแล้วตักข้าวต้มลงในถ้วยเขาซดหนึ่งคำโดยไม่สนใจว่ามันจะร้อนแค่ไหน ทันใดนั้นก็หันหน้ามาราวกับคิดบางสิ่งขึ้นได้ กำไลนั่นอยู่ที่ใด ดวงตาของเขาแดงก่ำราวกับว่าเป็นนักพนันที่สูญเสียเงินทั้งหมดไป เย่จิงหลานถอยหลังไปสองก้าวโดยไม่ได้ตั้งใจและรักษาระยะห่างที่เหมาะสมจากเขาพร้อมชี้ไปที่ภูเขาไปทางทิศตะวันออก เห็นหุบเขาใหญ่ลูกนั้นหรือไม่ด้านในล้วนเป็นลูกศิษย์ที่ตายในสงครามครั้งนี้พี่ใหญ่และพี่สะใภ้ของข้าก็อยู่ที่นั่น แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่ 959 นักพรตเต๋าย่อมมีแผนการที่ดี ฮั่วเทียนเฉิงวางชามลงพูดกับโจหนิงและต้วนจือฉู่ที่ตามอยู่ด้านหลังมาตลอดว่าไปพวกเราไปดูกันเถอะ เย่จิงหลานพูดขึ้นด้านหลังว่าท่านฮั่วท่านคงไม่ไปขุดสุสานหรอกใช่ไหมสิ่งที่ฝังอยู่ในสุสานแห่งนี้ล้วนแต่เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่เสียชีวิตในการต่อสู้เพื่อประชาชนท่านฮั่วไม่กลัวว่าจะเป็นการทำผิดศีลธรรมงั้นหรือ ฮั่วเทียนเฉิงชะงักฝีเท้ายิ้มแล้วพูดว่าคุณชายน้อยเย่คิดมากแล้วข้าและพี่ใหญ่กับพี่สะใภ้เคยรู้จักกันข้าเพียงไปสักการะพวกเขาเท่านั้น เย่จิงหลานพยักหน้ารับ เช่นนั้นก็ตามสบายเลยหากเป็นไปได้ข้ายังคงหวังให้ท่านฮั่วออกทะเลไปพร้อมกับพวกข้ากวาดล้างชาวตงหลิวให้สิ้น เรื่องนี้คงต้องพูดกันคราวหลังข้าก็มีเรื่องที่อยากเจรจากับคุณชายน้อยเย่เช่นกัน ฮั่วเทียนเฉิงโบกมือนำโจหนิงและต้วนจือฉูเดินตรงไปยังด้านตะวันออกของภูเขาใหญ่ ฮวาเชียนยืนอยู่แต่ไกลมาตลอด เมื่อเห็นพวกเขาเดินจากไปไกลแล้ว นางจึงเดินเข้ามาทันที พวกเขามาทำอะไรที่นี่ ความทรงจำที่นางมีต่อฮั่วเทียนเฉิงไม่นับว่าแย่แต่ก็ไม่ใช่ความทรงจำที่ดีเพราะว่าไม่ได้คุ้นเคยกันจึงไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ เย่จิงหลานส่ายหน้า ไม่แน่ใจแต่ข้ารู้สึกว่าพวกเขามาเพื่อน้ำผู้วิญญาณและบอกว่าจะพาข้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ทันใดนั้นฮวาเชียนก็จำข่าวลือล่าสุดในยุทธภพได้และขมวดคิ้วเล็กน้อย หรือว่าพวกเขาต้องการพาท่านไปยังยอดเขาบรรจบสวรรค์คนเหล่านี้ต้องการแบ่งผลประโยชน์จากหนังสือสวรรค์ไร้อักษรด้วยงั้นหรือ เย่จิงหลานวิเคราะห์ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าวรยุทธ์ของข้าไม่ได้สูงส่งเพียงฮั่วเทียนเฉิงขยับมือนิดเดียวก็ฆ่าข้าตายได้แล้วเขาพาข้าไปจะมีประโยชน์อะไร ไม่ว่าอย่างไรท่านหลบได้ก็หลบก่อนนะเจ้าค่ะท่านเป็นแม่ทัพในสงครามครั้งนี้หากมีสิ่งใดผิดพลาดไปข้าไม่รู้จะรายงานฝ่าบาทอย่างไรเช่นกัน เสียงของฮวาเชียนเบามากมีเพียงเขาสองคนที่ได้ยิน นางรู้ว่าเย่จิงหลานก็มีมิติเช่นกันขอเพียงเขาเข้าไปด้านในแม้มีเซียนเทพอยู่ก็ไม่อาจเปิดออกได้ ยังไม่ต้องหรอกฮั่วเทียนเฉิงยังไม่ได้ป้องกันตัวจากข้าข้าอยากเข้าไปก็คงไม่ยากสิ่งที่ต้องการในตอนนี้คือแรงเสริมหากมีพวกเขาร่วมด้วยจะต้องมีผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน เย่จิงหลานมองไปยังทิศทางที่พวกเขาเดินไปแผนการบางอย่างก็แวบผ่านเข้ามา ฮวาเชียนตกใจ ท่านอยากพาพวกเขาออกทะเลหรือเจ้าคะ เย่จิงหลานยักไหล่ ทำไมจะไม่ได้เล่า ในเมื่อพวกเขาต้องการพาตัวท่านไปพวกเขาจะยินยอมได้อย่างไรกัน เมื่อมองดวงตาที่แสดงความเป็นผู้ใหญ่ออกมาในบางครั้งฮวาเชียนเดาความคิดของเย่จิงหลานไม่ออก เย่จิงหลานหัวเราะอย่างลึกซึ้งจนคาดเดาไม่ถูก ความสำเร็จขึ้นอยู่ที่คนไม่ใช่หรือไม่ลองดูก่อนจะรู้ได้อย่างไรท่านอาฮวาวางใจได้นักเพราะเต่าย่อมมีแผนการที่ดีฮวาเชียนพูดอย่างจนใจว่าตอนที่ชิงเสวียนจากไป นางกำชับไว้โดยเฉพาะจะต้องรับประกันความปลอดภัยของท่านอย่าได้ทำอะไรบุ่มบ่ำเด็ดขาด เมื่อได้ยินชื่อชิงเสวียนเย่จิงหลานก็เม้มปากยิ้ม แน่นอนข้าต้องมีชีวิตกลับไปพบนาง ระหว่างที่ทั้งสองคนพูดคุยกันฮั่วเทียนเฉิงและคนอื่นๆก็มาถึงภูเขาตะวันออก ความสูงของเนินเขาที่กองขึ้นมาหลายจ้างก็รู้ว่ามีคนล้มตายมากแค่ไหนด้านบนมีของประจำแต่ละสำนักกระดาษทองหยวนเป่าและสิ่งของอื่นๆวางไว้อยู่ตลอดจนดาบและวัตถุอื่นๆที่เป็นของใช้ของผู้มีชีวิตอยู่เมื่อยืนอยู่ใต้เนินเขาสามารถรู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าและเคร่งขรึม โจหนิงเหลือบมองแล้วถามว่าศิษย์พี่ฮั่วพวกเราจะขุดสุสานจริงๆงั้นหรือ ฮั่วเทียนเฉิงมีความคิดเช่นนี้อยู่จริงแม้ว่าอินชิงเสวียนตายแล้วแต่จะมีพลังวิญญาณจำนวนเล็กน้อยอยู่ในกำไลแน่นอนซึ่งสามารถนำกลับไปใช้ได้ แน่นอนสิ่งนี้จะต้องเป็นไปตามสมมติฐานที่ว่าเย่จิงหลานไม่ได้โกหก แต่ว่าตอนนี้ฮั่วเทียนเฉิงทำไม่ลงจริงๆเขาอยู่ในที่เกิดเหตุตอนที่ชาวตงหลิวบุกรุกยังได้เห็นความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของเหล่าลูกศิษย์ที่ต่อสู้ฟันฝ่าฟันเพื่อปกป้องเป่ยไห่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดกำลังพักสงบอยู่ในดินแดนปอโลกเขาจะยังขุดหลุมฝังศพได้อย่างไรมันคงจะโหดเหี้ยมมากเกินไป เมื่อครุ่นคิดอยู่นานฮั่วเทียนเฉิงก็แสดงความเคารพต่อเนินเขาขนาดใหญ่ พวกเราไปกันเถอะไปหาเย่จิงหลาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่960พวกข้าต้องการท่าน เย่จิงหลานเพิ่งกินข้าวต้มทะเลเสร็จฮั่วเทียนเฉิงและคนอื่นๆก็กลับมายังริมชายฝั่ง อารมณ์ของทั้งสามคนดูไม่มีความสุขนักสีหน้าและแววตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก คุณชายน้อยเย่ออกไปคุยกันหน่อยได้หรือไม่ ฮั่วเทียนเฉิงเผยรอยยิ้มออกมาราวกับผู้อาวุโสที่จิตใจอ่อนโยน ได้สิ เย่จิงหลานหยิบผ้าเช็ดมือเล็กๆออกมาหนึ่งผืนเขาเช็ดมืออย่างสง่างามครู่หนึ่งและตามฮั่วเทียนเฉิงมายังริมหินประหลาดก้อนหนึ่ง เขารักษาระยะห่างจากฮั่วเทียนเฉิง5 ก้าวอยู่เสมอเพื่อสะดวกที่จะหนีเข้าไปในมิติ อินชิงเสวียนเคยบอกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับยอดฝีมือขั้นสูงมิติจะถูกพลังอำนาจปิดกั้นไว้ซึ่งเข้าไปได้ยากเย่จิงหลานจดจำอยู่เสมอตอนนี้เรือใกล้สร้างเสร็จแล้วเขาก็ไม่ต้องการให้มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นอีกเช่นกัน ท่านฮั่วมีเรื่องอะไรงั้นหรือ ฮั่วเทียนเฉิงยิ้มแล้วพูดว่าเมื่อครู่ข้าเห็นแม่นางคนหนึ่งคงเป็นสาวรับใช้คุ้มกันของผู้คุมตราเซี่ยวสินะมีนางอยู่ด้วยก็คงไม่ยากที่จะเข้าสู่เกาะตงหลิว เขาชะงักไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าดังนั้นข้าอยากเชิญคุณชายน้อยเย่ไปกับข้าสักครั้ง ท่านฮั่วจะพาข้าไปที่ใดกันแน่และเหตุใดต้องพาข้าไปด้วย เย่จิงหลานไพล่มือไปด้านหลังปืนพกด้านในมิติอยู่ในมือเขาแล้ว ฮั่วเทียนเฉิงชื่นชมความแข็งแกร่งซื่อตรงของเจ้าสำนักเซี่ยวและนิสัยที่กล้าหาญชาญชัย ดังนั้นเขาจึงไม่เคยคิดใช้กำลังต่อเย่จิงหลานมาตั้งแต่แรกแล้ว คุณชายน้อยเย่เคยได้ยินตำหนักเทพหอทองคำหรือไม่ เย่จิงหลานส่ายหน้า ไม่เคย ฮั่วเทียนเฉิงยิ้มที่มุมปากสีหน้าของเขาแสดงออกถึงความภาคภูมิใจ ตำหนักเทพหอทองคำเป็นสำนักลึกลับที่ใหญ่ที่สุดในยุทธภพด้านในมีตำรามากมายนับไม่ถ้วนช่วงนี้ยอดเขาบรรจบสวรรค์ที่เป็นข่าวลือก็คือยอดเขาสูงสุดของตำหนักเทพหอทองคำข้ามายังเป่ยไห่ก็เพื่อเชิญคุณชายน้อยเย่ไปยังยอดเขาบรรจบสวรรค์ เย่จิงหลานรู้สึกตกใจเล็กน้อย หวาเชียนคาดเดาได้ถูกต้องจริงด้วย รอยยิ้มที่นิ่งเฉยปรากฏบนหน้าของเขา วรยุทธ์ของข้าไม่ได้สูงส่งและไม่มีความคิดที่จะวางอำนาจบาตรใหญ่ความปรารถนาเดียวในชีวิตก็คือการทำลายเกาะตงหลิวหากท่านฮั่วยินดีที่จะออกทะเลไปปราบศัตรูกับข้าบางทีข้าอาจไตร่ตรองเรื่องนี้ดูบ้าง ฮั่วเทียนเฉิงขมวดคิ้ว หากมีเวลามากพอข้าอาจยินดีที่จะช่วยเหลือคุณชายน้อยอีกแรงแต่น่าเสียดายเวลาของตำหนักเทพไม่มากพอวันนี้คุณชายน้อยต้องกลับไปพร้อมศิษย์น้องทั้งสองของข้า ใบหน้าของเย่จิงหลานแสดงความแปลกใจออกมา เวลาไม่มากพอหมายความว่าอย่างไร ในอีกไม่นานนี้ตำหนักเทพหอทองคำและเพียวเหมี่ยวอินเฉิงจะจัดการประลองผู้ชนะจะสามารถรับช่วงต่อวิถีแห่งสวรรค์ในตำนานด้านในมีวาสนาใหญ่ครั้งนี้ตำหนักเทพมุ่งมั่นที่จะชนะเพื่อให้ได้วิถีแห่งสวรรค์ ดังนั้นพวกข้าจึงต้องการท่าน ต้องการให้ข้าไปทำอะไร เย่จิงหลานได้ฟังก็ทำหน้ามึนงง นี่เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยหรือว่าบนโลกนี้มีการบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนได้จริงๆท่านสามารถสร้างเรือขนาดใหญ่ได้จะต้องช่ำชองด้านกลศาสตร์เป็นอย่างดีบางทีอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดวิถีแห่งสวรรค์ ฮั่วเทียนเฉิงไม่ได้ปิดบังความจริงสำหรับเย่จิงหลานแล้วน่าจะมีสิ่งล่อลวงใจอย่างมาก วิถีแห่งสวรรค์ชื่อนี้ฟังดูท่าทางสุดยอดมากหากไม่ใช่เพราะต้องรีบออกทะเลเย่จิงหลานก็อยากไปดูให้เห็นกับตาจริงๆวาสนาใหญ่ไม่แน่ว่าอาจเป็นของดีจริงๆก็ได้ บนโลกนี้ผู้ใดไม่อยากมีชีวิตเป็นอมตะใครไม่อยากหลุดจากวัฏจักรปัญจธาตุบ้างเล่า แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลาแล้วจริงๆหากยังไม่ไปเขาคงแบกรับชีวิตความเป็นอยู่ของคนเหล่านี้ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้รอให้ข้ากลับมาจากออกทะเลก่อนข้าจะไปเยี่ยมแน่นอน ฮั่วเทียนเฉิงร้อนใจเล็กน้อยการตายของอินชิงเสวียนและเย่จิงอวีทำให้เขาอารมณ์ร้อยในเมื่อพูดดีไม่ได้ก็จำเป็นต้องใช้กำลังพาตัวไป ทันใดนั้นเขาก็ยื่นมือไปคว้าคอเสื้อของเย่จิงหลาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ